ได้มา
โตกว่าเด็กกว่าเร็วชิวๆหรือตื่นเต้น
ชิว
เอ้ยเฮียถูกภูเขาหรือทะเล
ทะเลเฮ้ยทั้งสองไอ้สัตว์
ไม่ได้เลือกอะไรอันหนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผม ArtTeech Channel นะครับ
วันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องนะฮะทนดูมุมนี้ไปก่อนนะครับกลับมาในชุดนี้นะฮะก็ไม่พ้นเรื่องของสาธิตแน่นอนนะฮะ
ซึ่งใครติดตามมาตั้งแต่แรกนะครับก็จะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าช่องเราเป็นช่องเกี่ยวกับสาธิตนะครับผมซุม the gang ทั้งหลายแหล่หรือว่าผองเพื่อนของเรานะครับก็จะอยู่ที่สาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผมศึกษาศาสตร์นั่นเองนะฮะชัดๆเลยก็จะเป็นซุมบักพีทบักเปรมบักนาย4/2 4/3 5/2 5/3คู่ขนาน/2/3นั่นแหละนะครับ
คือตัวผมเองอ่ะผมก็ยังไม่อยากจะคิดเลยว่าเอ้ยกูเป็นเพื่อนกับพวกมันจริงๆเหรอวะพวกมึงแบบระดับอย่างเงี้ยแล้วกูแบบอย่างเงี้ยถ้าใครแบบไม่รู้ว่าทำไมเราถึงเรียกกันสนิทอะไรกันขนาดนี้ก็ย้อนๆไปดูคลิปที่มันผ่านมาก็ได้นะฮะก็จะรู้นะว่าทำไมเราถึงสนิทกันเผื่อแบบคลิปมัน mass แล้วคนแบบไม่ได้รู้จักเราก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยก็ตามกลับไปดูได้นะครับนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะแบบโทรไปหาพวกมันที่เป็นแบบแก๊งเก่าของเราไม่เก่าหรอกมันก็ไม่ได้เชิงคนใหม่อะไรหรอกทุกคนมันก็เป็นซุมสาธิตนั่นแหละครับแต่ว่าช่วงหนึ่งผมก็หายไปก็เนื่องจากแบบธุระปะปังอะไรทั้งหลายแหล่นะครับผมซึ่งก็ทำให้ห่างมันไปด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะก็กลับมาสาธิตแล้วนะฮะผมก็จะมาทำคลิปกับพวกมันนี่แหละนะฮะบางคนก็นานๆออกทีนึงอะไรเงี้ยก็กลัวทุกคนแบบจะจำชื่อไม่ได้แต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักมันจากคลิปนั้นแหละแบบตาต้าเนี่ยแต่ก่อนพี่แกก็ตัวน้อยๆเนาะเดี๋ยวนี้พี่แกก็แบบใหญ่ขึ้นแล้วเนาะแต่ความกวนประสาทส้นตีนก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวพาไปรู้จักเพิ่มเติมอะ
มึงกินข้าวยังเอาต่อมาแม่หายป่วยยังมึงหายป่วยยัง <laughs> เอาต่อมาดิหายป่วยยัง
ไอ้
มึงซ้อมมายังยังแน่นอน 1,000,000%กูรู้
เดี๋ยวมึงเจอพรุ่งนี้
โอ้โหพรุ่งนี้มีเวลามากมั้งแป๊บเดียวแสงก็หมดแล้วฮะ
ง่ายๆไอ้เหี้ย
ซ้อมตอนนี้พูดสวัสดีครับ
เอออย่าไปซ้อมสวัสดีครับป้าครับ
เฮ้ย
อายุ 14 ปีครับน้ำหนัก 50 กิโลกรัม สูง 165 เซนติเมตรครับ
ครับผมมึงตอบคำถามอันนี้มา
ถามว่า
กูให้มึงเวลามึงข้อละ3 วิมันเป็นคำถามเร็วๆมึงไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพื่อน
ได้มา
โตกว่าเด็กกว่าเร็ว
ดูก่อนดีกว่าคืออะไร
เอาโตกว่าหรือเด็กกว่ามันมี choice สอง choice มึงต้องเลือก choice ใด choice หนึ่งโตกว่าหรือเด็กกว่าเอ้ยถูกเอ้ยถูกชิวๆหรือตื่นเต้น
ชิว
เอ้ยเฮียถูกภูเขาหรือทะเล
ทะเลเฮ้ยทั้งสองไอ้สัส
ไม่ได้เลือกอะไรอันหนึ่งเร็วๆเอ้ยกูได้เต็มแน่นอนเลยหมาแมว
ภูเขา หมา
เฮ้ย
กินแล้วไอ้สัส
รู้ต่างชาติคนไทย
คนไทย
เฮ้ยถูกเลย ดอกเดียวเป็นช่อ
เป็นช่อ
เฮ้ย คนธรรมดาหรือคนดัง
คนธรรมดา
เอ้ยปิ้งย่างหรือชาบู
ปิ้งย่าง
โอ้ยทำไมมึงไม่ตอบชาบูฮะทำไมมึงไม่ตอบชาบู
เป็นขวดเลยสัส ชีวิตกู
Facebook IG
IG
เอากูไม่เห็นมึงอยู่ใน IG สักทีเลยตัด
ไอ้สัตว์ช่วงนี้กูเล่น IG มากกว่า Facebook อีก
อ๋อเขากลับมา IG แล้วตีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ตอบ
ดวงอาทิตย์
เอ้ยเพื่อนเพื่อนรักถูกต้องเอ้ยกูตอบถูกหว่าคำถามนี้กู ถามดีไหมวะ
ถามมาเหอะ
<laughs> Move on ยังรักอยู่
Move on
เฮ้ย ถูก กูก็ผ่านอยู่อ่ะถือว่ากูเป็นเพื่อนรักมึงอยู่นะเนี่ยกูตอบถูกแล้วเยอะเนี่ยเนี่ยมึงไม่เตรียมตัวเลยเหรอมึงไม่เตรียมตัวพรุ่งนี้เหรอ
กูได้อยู่แล้ว
โอ้น่าโอเคเอาเพื่อนอ่ะทุกคนนะทุกคนฟังนะไอ้วันสมัยแบบตอนงานโรงเรียนอะนะเวลาจะถ่ายรูปพี่เกอะไรอย่างงี้เด้อ ตายแล้วตายแล้วทีอย่างงี้จะทำเป็น
มึงอัดคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อะไรมึงเอาอะไรมาพูดไหนหลักฐานไม่มีหรอก
กูได้ยินว่ามึงพูดถึงทุกคนไอ้เหี้ยมึงไม่ได้บอกกูคนเดียวไอ้สัตว์เพราะว่ามึงต้องอัดคลิปให้กูคนอื่นอยู่
ตามึงเห็นเพื่อนมึงเป็นคนยังไง
คนจี้อ่ะ
<laughs> กูซ้อมบทละครมึงคิดมากไปแล้ว
ตอแหลเวน
เพื่อนกูเป็นเพื่อนรักมึงมึงจะตอแหลอะไร
สาบานบ้านไฟไหม้
<laughs> ไม่ อ่ะแล้วมันเป็นความจริงไหมสมัยนั้นน่ะแหมทำเป็นหลบกล้องแหมจะยกมาถ่ายทีนึงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสาบานสาบาน
เด็กไหมตอนนี้กูโตแล้วไหมกูผ่านกล้องมาหลายรอบแล้วไหม
โอ้ยเย้ย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็ขอพูดเรื่องหนึ่งไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมว่ามันอาจจะมีอะเรื่องอายุเนี่ยเลิกนะเลิกถึงจะอายุต่างกันก็เป็นเพื่อนกันได้ฮะถ้าเราไปเจอคนที่อายุสูงกว่าหรือคนที่เราไม่ได้รู้จักเราไม่ได้แบบไปพูดมึงกูพูดสรรพนามแบบนี้กับคนนะฮะคือทุกคนเนี่ยผ่านการเรียนการศึกษามาครับพูดง่ายๆคือรู้ความนะครับ
สุดท้ายแล้วนะครับในช่องของเราตอนนี้ก็แบบมีผลงานไปกันหลายคนแล้วนะครับผมอย่างเช่นโย่เนาะตอนนี้ก็แบบอยู่ใน Seven Star ช่อง 3 นะครับผมครีมอย่างเงี้ยก็อยู่ Star Hunter ของค่ายเดียวกันกับต้านะครับที่แบบมีซีรีส์มาคือวัยรุ่นวุ่นวายรักนะครับตีเนาะตีก็มีแบบซีรีส์อยู่ทาง Rookie นะครับผมก็เป็น 21 วันฉันรักเธอนี่ก็กำลังแบบขึ้นเลยนะครับผมอนาคตก็เป็นแบบพี่ต้าของเราเองนะครับพี่ต้าเขาก็แบบว่าก็ใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้จะ <laughs> ก็เราดูผลงานของพี่ต้าของเราด้วยนะครับผมถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ